สวัสดีครับวันนี้ติดดินห้าดาวพาท่านมาที่ เลียบด่วนรามอินทรานะครับแน่เคยมาหรือเปล่าถ้ายังไม่เคยมามานี่เลยร้านนี้อาหารเด็ด ปากหม้อเลียบด่วนรามอินทรานะครับที่อยู่กับผมข้างๆคือน้องปรางนะครับเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าที่นี่เนี่ยจุดเด่นของที่นี่คืออะไรเอ่ย
มีเป็นน้ำซุปนะคะ
เหรอครับ
ใช่ของเราจะมีน้ำซุปเป็นน้ำซุปเล้งทุกถ้วยเลยนะคะ
อ่าน้ำซุปไหม เหรอ
ใช่ เริ่มต้นแค่สามสิบห้าบาทเอง
อ๋อ สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองโหถ้วยที่สามสิบห้านะโหมีแบบ รสชาติ แทบไม่ต้องปรุงน้ำซุปมีหลายแบบนะครับใช่ไหม
ใช่
มีสามแบบมี
มีน้ำใส ต้มยำ แล้วก็เย็นตาโฟ
น้ำใสต้มยำเย็นตาโฟ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับที่มาต้องมาติดดินห้าดาวคือ นะครับนอกจากราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทแล้วความอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับกินได้แบบจุใจ และนี่ที่เห็นอยู่ข้างๆซูชิสายพานไม่ใช่ แต่เป็นปากหม้อสายพานอ่ะเออที่นี่เขาทำได้ยังไงนะครับเปิดเวลา
เปิดเวลาห้าโมงเย็นค่ะ จนถึงเที่ยงคืนเลย
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนปิด เออไม่ปิดเนาะ
เที่ยงคืน ไม่เปิดทุกวันค่ะ
ไม่ปิดไม่ปิด เปิดทุกวันนะครับห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับและที่สำคัญนะครับราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทแล้วเป็นไอ้จานจานนี้จานละเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่เจ็ดบาทค่ะ
อืมฮะ
ใช่
เจ็ดบาท เนอะ เริ่มต้นที่เจ็ดบาท โอ้
มีเป็นไส้กุ้ยช่าย
มีกุ้ยช่ายใครที่ชอบกินปากหม้อนะแล้วกินยังไงเอามาใส่ลง
ใช่
ใส่ลงไปในน้ำซุปได้เลยนะครับอร่อยมากนะครับโอ้โหเด็ดจริงๆนะครับและ พิกัดเลียบด่วนรามอินทราอยู่ใกล้กับอะไรนะศาล
พระพิฆเนศค่ะ
ใกล้กับศาลพระพิฆเนศนะครับ วันหยุดหยุดไหม
ไม่หยุดค่ะเปิดทุกวันค่ะ
ไม่หยุด เปิดทุกวันเลยแล้วที่นี่มีสาขาที่อื่นไหมครับ
ยังมีแค่สาขาเดียวค่ะ อยู่ที่ตลาดนัดเลียบด่วนเลย
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเท่านั้นที่เดียวเท่านั้น
ต้องมาที่นี่
นะครับ ต้องมาที่นี่เขาบอกต้องมาที่นี่นะครับแล้วก็ พิกัดแล้วราคาแล้วนะครับอ่ะมีอะไรฝากถึง ผู้ชมทางบ้านบ้าง
ก็ขอฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาทานมาชิมนะคะ เพราะว่าอย่างปากหม้ออย่างเงี้ยคือเป็นอาหารที่ค่อนข้างแบบหายากเนาะก็คือถ้าใครอยากทานก็คือมาที่ตลาดนัดเลียบด่วนได้เลยค่ะมีครบจบทุกอย่าง
โอเคนะครับมีครบจบทุกอย่างที่นี่เลยตลาดเลียบด่วนและที่สำคัญสำคัญอร่อยเด็ดจริงๆนะครับ นะครับอ๋อฝากเบอร์โทรเผื่อใครมาโทรใครจะมาโทรมาถาม
ก็ถ้าหาร้านไม่เจอนะคะหรืออยากสอบถามข้อมูลก็ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม สี่ แปด สาม ห้า หก ค่ะ
ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม สี่ แปด สาม ห้า หกอย่าลืมนะครับนี่ไปเจอเจ้าของร้านสุดน่ารักนะครับแล้วสวยด้วยและที่สำคัญร้าน อร่อยจริงๆนะครับมาแล้วจะไม่ผิดหวังที่นี่